สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาเสนอคำสั่ง exchange นะครับคำสั่ง exchange เนี่ยครับเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลของ 2 อุปกรณ์นะครับ ทีนี้รูปแบบนะครับ mnemonic ของมันก็คือ XCH นะครับ exchange นะครับ ก็จะมีตัว D เป็น double นะครับ แล้วก็มีตัว P คือ pulse ในโปรแกรมนะครับ ถ้าเป็น 16 บิตเนี่ย จะใช้โปรแกรม step อยู่ที่ 5 step mnemonic ก็จะเป็น XCH นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น pulse ก็เป็น XCHP ถ้าเป็น 32 บิต ก็จะใช้โปรแกรม step อยู่ที่ 9 steps นะครับ แล้วก็ mnemonic เนี่ยจะเป็น DXCH นะครับ แล้วก็ DXCHP นะครับ pulse อันนี้เขาก็บอกแล้วว่าโปรแกรม Exchange เนี่ยก็จะเป็นโปรแกรมในการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่าง 2 อุปกรณ์นะครับคำสั่งนี้จะใช้ได้แค่ FX3U นะครับ FX3UC ตามเวอร์ชั่นที่ปรากฏตรงนี้นะครับ รูปแบบของคำสั่งนะครับ ถ้ามีการสั่งการ input สั่งการเข้ามา มันจะ exchange นะครับ exchange ก็คือแลกเปลี่ยน เปลี่ยนระหว่างอุปกรณ์ตัวที่ 1 และอุปกรณ์ตัวที่ 2 ก็คือแลกเปลี่ยนอย่างนี้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้า D1 คือเลข 10 นะครับ D2 คือเลข 30 มันก็จะสลับกันให้นะครับ จาก D1 เป็น 10 ตรงนี้ พอเรากด exchange ปุ๊บ มันก็จะกลายเป็น 30 นะครับ ส่วน D2 ก็จะกลายเป็น 10 สลับให้เลยนะครับ exchange ก็คือเปลี่ยนให้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เพื่อให้เห็นภาพนะครับตัวนี้ก็จะเป็นโปรแกรมตัวอย่างที่อยู่ในคู่มือนะครับ ผมก็เอามาจากคู่มือเลยเพียวๆเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลย ก็คือเริ่มจากการกด input นะครับ เราใช้ exchange P exchange pulse นะครับ มันจะทำงานแค่ 1 scan time ถ้าไม่มีตัว pulse ตัวนี้นะครับ ถ้าไม่มีตัว pulse ตัวนี้เป็น x เป็น input ธรรมดาเนี่ยนะครับ แล้วก็ใช้ exchange P เนี่ย มันจะทำงานสลับกันนะครับ ทุกๆ 1 scan time นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการให้มันสลับกันทุกๆ 1 scan time เราก็ใช้คำสั่ง pulse เข้าไปนะครับ ไม่ว่าจะใช้ pulse ตรงนี้นะครับ หรือ input pulse ตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการใช้ exchange pulse ตรงนี้นะครับ โอเคนะหลักการก็อย่างที่บอกไปนะครับ ก่อนที่เราจะทำการ exchange นะครับ ค่า d1 สมมุติว่ามันเท่ากับ 10 นะครับ ค่า d2 เท่ากับ 36 พอเรากด exchange นะครับ มัน exchange ก็คือแลกเปลี่ยน มันก็จะทำการเปลี่ยนนะครับ device 2 ก็จะไปหา device 1 ส่วน device 1 ก็จะมา device 2 นะครับ ค่าที่อยู่ข้างในนะครับ ก็จะถูกเปลี่ยนประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนตัว double นะครับ d exchange pulse นะครับ ตัวนี้ก็ถ้าเป็น double เนี่ย มันจะกินทั้งหมด 32 บิตนะครับ พื้นที่มันก็จะหายไป ชุดหนึ่งเลยคู่หนึ่งเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าตัวนี้ใช้เป็น D ถ้าตรง D1 นะครับ D1 ตรงนี้คือ D10 นะครับ แสดงว่ามันกินไปถึงพื้นที่ D11 ด้วยนะครับ D2 ก็อาจจะเป็น D12 นะครับ กินพื้นที่ไปถึง D13 ด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้รวมกันเท่ากับ 32 บิต ตรงนี้รวมกันเท่ากับ 32 บิตนะครับ ค่าต้องมากกว่า 32,767 ขึ้นไปนะครับ ถึงจะใช้คำสั่งนี้ได้นะครับ ตัวอย่างนี้นะครับก็สมมุติว่าเขาใช้นะครับ ตัวแรกเนี่ยใช้เป็นหน่วย 10 ร้อยพันหมื่นนะ 10,000นะ ตัวแรกเป็น 10,000 เพราะฉะนั้น 10,000 ก็จะถูกเก็บไว้ใน D10 และ D11 นะครับ ตัวที่ 2 คือ D12 เนี่ยมันจะกินหน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนล้าน 1 ล้าน1ล้าน4แสนกว่าเนี่ยนะครับ1ล้าน4แสนกว่าก็จะถูกเก็บไว้ใน D12 D13 นะครับ พอเวลาเรากด command exchange ปุ๊บมันก็จะสลับกันให้เลยนะครับ เปลี่ยนปุ๊บนะครับจาก D12 ไป D10 จาก D10 ไป D12 หลักการมีแค่นี้เองครับง่ายๆ ในกรณีที่เราต้องการสลับนะครับสลับข้อมูล 2 ข้อมูลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโปรแกรม GX Works 2 กันดูนะครับว่ามันทำงานยังไงนะครับ หลังจากที่เราเปิดโปรแกรม GX Works 2 ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์ตัวนี้เข้าไป ผมต้องการถ้าผมกด M0 นะครับ ผมต้องการสลับ D0 กับ D2 นะครับ แล้วก็ถ้าผมกด M1 นะครับ ผมก็ต้องการสลับ D0 กับ D2 เหมือนกัน แต่ผมจะต้องการทำงานแค่ 1 scan time คือทำงานรอบเดียวนะครับ ถ้าผมกด M2 ก็ double นะ double exchange pulse นะครับ ก็ D10 ไปจนถึง D14 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ผมก็ compile นะครับ แล้วก็ simulation เลยนะครับ มันก็จะเป็นการเปลี่ยนข้อมูลนะครับ ระหว่าง 2 ข้อมูลนะครับดูตัวแรกนะ ผมให้ D0 นะครับ เดี๋ยวผมไปให้ D0 ตรงนี้ก่อน D0 ผมคือ 100โทษทีนะครับ D0 คือ 100 นะครับ ส่วน D2 ของผมเนี่ยจะเป็น1 2,000 แล้วกันนะD2 ผมเป็น 2,000 นะครับปุ๊บ มันก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ส่วน D10 ของผมเนี่ย D10 ของผมเนี่ยเป็นสักหน่วย 10 ร้อยพันหมื่นนะครับ แสนก็ได้หมื่นก็ได้นะครับหมื่นนะครับปุ๊บเข้าไปนะครับ ส่วน D14 นะครับ D14 D14 ก็สัก30,000 30,000เสร็จค่าเข้าไปนะครับ โอเค เดี๋ยวถ้าดูนะครับ อันแรกเป็น 100 เป็น 2,000 นะครับ ถ้าผมกด M0 ปุ๊บนะครับ เห็นไหมครับ มันจะทำงานถ้าเราไม่มี pulse นะครับ ถ้าเราไม่มี pulse เนี่ย มันจะทำงานทุกๆ 1 scan time นะครับ แล้วก็สลับกันไปนะครับ ก็ D0 ไป D ข้อมูลจาก D0 ไป D2 ข้อมูลจาก D2 มา D1 นะครับ มันก็จะสลับสลับกันทุก 1 scan time นะครับ โอเค ถ้าเราไม่ต้องการให้มันสลับกันทุก1 scan time ตรงนี้ตอนนี้มันสลับข้อมูลเปลี่ยนแล้วนะครับ จากเดิมตรงนี้เราเป็น 100 ตรงนี้เป็น 2,000 ก็ตรงนี้กลายมาเป็น 2,000 ตรงนี้เป็น 100 นะครับ ถ้าผมกด M1 เนี่ยปุ๊บมันก็จะสลับนะครับเนี่ยสลับแค่ครั้งเดียวนะครับ เพราะเรามีแค่1 scan time คือครั้งเดียวนะครับ pulse กดเข้าไปนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น double นะ มันจะกินพื้นที่ทั้ง D10 D11 แล้วก็ D14 D15 นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราดูตัวนี้ด้วยก็ได้นะครับD10 ดู D10 ด้วยก็ได้เห็นไหมครับ D10 มันจะกินพื้นที่ D10 D11 แล้วก็ D14 D15 นะครับสมมุติว่าผมกดปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนให้เลยนะครับ exchange นะครับ exchange ก็จะถูกเปลี่ยนสลับกันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็ ส่วนใหญ่ถ้าเราจะใช้จริงๆนะเราจะใช้คู่กับตัวโปรแกรมอื่นนะครับ ในการสลับนะครับ อาจจะสลับ ข้อมูลที่เป็น double word นะครับ สลับตัวอักษรอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เราสามารถใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงพอมีประโยชน์สำหรับท่านที่ต้องการหาข้อมูลเกี่ยวกับการสลับข้อมูลนะครับ Data Exchange เป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ